ผมอีกหนึ่งคลิปนะครับของพี่ชัยวัฒน์อ่างทองนะฮะรอบที่แล้วมันตีลังกา เอ้ยเมื่อรอบที่แล้วไม่ได้ตีลังกาให้ดู นะครับเดี๋ยวมาตีลังกาให้ดูก่อนนะฮะลืมไปโมเตอร์บินเพลินนี่นะครับเสียบปลั๊กแบตเตอรี่แล้วก็วางไว้ แบบนี้นะครับ10 วิเสียบปุ๊บแล้วก็วางไว้เลยนะฮะเสียบอย่าไปถือยุกยิกยุกยิกมันนะมันกำลัง set gyro มันนะครับผม นะ10 วิยัง10 วิแล้วเนาะ หลังจาก10 วิแล้วก็เหมือนเดิมสตาร์ท จะมันตอนนี้มันเร่งไม่ได้เห็นไหมฮะ เร่งไม่ได้ ดูรีโมทดูโดนนะ1 2 3 4 5 5 วินะครับ เห็นไหมเร่งได้คือต้อง arm มา ทางฝา <laughs> ทางฝาหรือทางขวาลูก
ขวา
อ๋อทางขวาต้อง arm มาทางขวา5 วินะครับผมโอเคเดี๋ยวยกเลิกก่อน1 2 3 4 5 arm มาทางซ้าย5 วิมันจะไม่หมุน นะเร่งไม่ติดแล้วโอเคไม่รู้เป็นไรเร่งไม่ติดแล้ว <laughs> มันเป็นระบบของเขานะไฟนะครับผม นี่ปรับอะไรนะฮะ สีน้ำเงินสีเขียว สีม่วงใช่ไหมสีแดง สีเขียว น่าจะมีไม่กี่สีอะสีแดง สีม่วง สีฟ้าฟ้าขาว ฟ้าเข้ม สีเขียวโอเคตามน้ำ นะครับปรับได้หมดนะครับ1 2 3 4ปรับได้หมดนะครับผม ฟังก์ชันตีลังกาได้ก็สวิตช์ตัว C เอ้ยไม่ใช่สวิตช์ตัว A Channel 5 นะครับผมเป็นโหมด Acro นะครับ Acro ก็คือมันจะไม่ค่อยทรงตัวนะครับผมมันจะไม่ทรงตัวจะเล่นยากมากสำหรับมือใหม่ๆ ต้องมือเก่าๆหน่อยนะครับคนที่เล่นเก่งแล้วก็จะเล่นโหมด Acro นะครับบินตีลังกาม้วนไปม้วนมานะประมาณนั้น บินเลยดีกว่า5 วินะครับผมเร่งดู1 2 3ไปกัน ไปแล้ว
หืมแดดจ้า
มองเห็นหรือเปล่า เห็นไหม เห็นไหมครับช่างภาพ อันนี้บินช้าๆให้ดูฮะ
ลำเล็ก เห็นนะเห็นนะ
หมุนรอบตัวเองนะครับผมหมุนรอบตัวเอง อยู่ในแกนปกตินะครับ ทันหรือเปล่าลูก
ไม่ทัน
งั้นพ่อต้องวิ่งไกลๆเลย ก็ เร่งอยู่ประมาณ 40-50% นะฮะ เพราะว่าเร็วมากๆตากล้องมองไม่ทันนะครับผม หมด Acro นะฮะเดี๋ยวจะสับ Acro ให้ดูนะฮะ Acro ก็คือมันพร้อมที่จะตีลังกาได้นะฮะ1 2 3เห็นไหมครับ มันจะไม่กัน นะฮะ คือจะ flip ไวหรือ flip ช้าก็อยู่ที่มือเรานะเราจะ flip ช้าก็ได้ดูนะครับเห็นไหมครับแต่ว่ามันก็เสียวๆหน่อย นี่เป็นไงแล้ว นี่ ต่ำๆแล้วเริ่มเก่งแล้วแล้วก็ นี่หวาดเสียวนิดนึงเอา เป็นไงล่ะ <laughs> โอเคพอ เดี๋ยวพี่เขาจะไม่ได้เล่น นะครับผมก็กลับมาสู่โหมดอุ้ย ตัดยอดเนเปียเลยตายแล้วเรา โอเคโทษทีนะฮะ
น้อง
ตัดยอดเนเปียเลย ก็ ไม่เสียหายนะผิดพลาดกันได้ครับผม1 2 3 4 5เมื่อสักครู่นะพอดี <laughs> ตัดยอดหญ้าเนเปียนะฮะ เดี๋ยวเช็ดให้นะครับผมไม่มีอะไรเสียหายนะแต่ถ้ามันเสียหายก็ รับผิดชอบให้นะครับผมไม่มีปัญหานะฮะก็ นะฮะผมเหลี่ยมมันพอดีนะถ้าเราบินสูงมากๆเดี๋ยวก็จะมองไม่เห็นไปกันใหญ่นะ ก็ไม่มีอะไรเสียหายนะครับผม โอเคนะฮะตามนั้นเดี๋ยวเช็ดตรงนี้ให้อีกทีหนึ่ง <laughs> ฟันหญ้าโอเคหลังจากนั้นก็ดึงแบตเตอรี่ออกนะครับผม ดึงแบตออก แล้วก็ปิดรีโมท โอเคนะครับผม
น้อยเบาๆวันนี้
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใดสนใจกับงานประกอบซ่อมเซ็ตโดรนซิ่ง FPV นะครับผม ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับกับสมบูรณ์เพ็งศรี Rc ปากช่องบินดีและง่ายได้มาตรฐานทุกลำนะฮะลำนี้ก็เป็นโดรนค่อนข้างจะแข็งแรงทนทานนะครับผม นะโดรนซิ่ง ก็จะทนมือนะครับผมพวกนี้นะ ก็ นะครับผมติดต่อสอบถามทาง Facebook ชื่อสมบูรณ์เพ็งศรีนะครับผมสมบูรณ์เพ็งศรี นะครับทางไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ0828612081 ติดต่อทางไลน์นะครับผมทางไลน์นะช่องทางไลน์ นะ โอเคนะครับผมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะกับ การบินเมื่อสักครู่นี้นะก็เฉี่ยวหญ้าเนเปีย นะครับผม นะฮะก็ มันสูงพอดีกันนะฮะโอเคไม่มีปัญหานะรับประกันนะครับผม นะ โอเคนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ